สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายปา มา จะไปทำงานพี่น้อง แต่งตัวออกมาก่อนเวลาประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้อง เพราะยายปาต้องมาอำเภอนะคะ มาอำเภอมาเอาเอกสารให้คุณตานะคะ ทะเบียนบ้านเนาะนะคะ มันบ่เหมือนทะเบียนบ้านที่เมืองไทยเราเด้พี่น้องนะคะ ของเมืองเราเมืองไทยเรานี่เป็นเล่มให้เลยเนาะ ที่นี่ แต่ว่ามันเป็นอยู่คอนโดเนาะนะคะ เวลาแบบ ไม่รู้นะที่เมืองที่เมืองไทยอ่ะเขาอยู่คอนโดกันเนี่ยเขา อ่า เป็นเล่มทะเบียนบ้านหรือเป็นอ่าต้องเวลาจะใช้เอกสารอะไรต้องไปแจ้งเอาที่อำเภอหรือเปล่า ยายปาบ่รู้นะคะแต่ที่ต่างประเทศก็คือเราอยู่คอนโดเนี่ยเวลาเราจะใช้เอกสารทะเบียนบ้านอ่ะเราต้องมาที่อำเภอนะคะ เพื่อมาเอาให้เขาออกใบทะเบียนบ้านเป็นเอกสารมาให้เรานะคะเป็นเหมือนอ่า กระดาษ เอ สี่ อ่ะนะคะเป็นเอกสารทะเบียนบ้านให้เรานะคะจะมาทำเอกสารอะไรก็ช่างนะคะ เพราะเราอยู่คอนโดนะต้องมาแจ้งที่อำเภอนะคะ เพื่อเอาใบเอกสาร เนาะนะคะนี่ก็เป็นมามาเล่าเรื่องความรู้นะคะในต่างแดนเนาะนะคะยายปาไม่รู้นะคะที่ที่ ที่เมืองไทยเราเป็นยังไงเนาะนะคะตอนนี้ก็มานั่งได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะไม่ช้าหรอกเนาะนะคะแป๊บเดียวนะคะ ก็ไป โทรแจ้งเขาแล้วเราก็ มาเอาตามเบอร์ห้องนะคะ ตามเบอร์ห้องเสร็จแล้วเราก็ ยายปาได้เอกสารมาแล้วนะไม่ไม่ถึงสิบห้านาทีหรอกพี่น้องได้เอกสารมาแล้วไม่รู้จะไปไหนนะพี่น้องเพราะนั่งรอเวลาที่จะ ขึ้นรถไฟไปทำงานเนาะมานั่งอยู่ในสวนสาธารณะพี่น้องบรรยากาศสวนสาธารณะให้ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะเนี่ย นะคะ ก็มาเล่าเรื่องทะเบียนบ้านเนาะนะคะใครที่มีใครอยู่คอนโดที่เมืองไทยมีความรู้เรื่องตอนอยู่คอนโดเมืองไทยเนี่ยเขาอยู่กันแล้วเขาต้องมีทะเบียนบ้านเป็นเล่มแบบทะเบียนบ้านบ้าน ของเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบเวลาจะใช้เอกสารอะไรต้องไปอำเภอหรือเปล่าเนาะนะคะ อันเนี้ยใครใครมีความรู้เรื่องนี้ลองลองมาแชร์ประสบการณ์ให้ยายปาฟังดูพี่น้องหรือว่าเขียนคอมเมนต์มาใต้ คลิปนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ <laughs> ยายปาก็ไม่รู้นะคะอยู่ที่เมืองไทยเขาใช้กันแบบไหนเนาะนะคะแต่ที่ต่างแดนก็คือใช้อย่างที่ยายปาว่าเนี่ยแหละเนาะนะคะคือจะใช้เอกสารเกี่ยวกับทะเบียนบ้านใบเกิดหรืออะไรเนี่ยนะคะสำคัญสำคัญต้องมาเอาที่อำเภออย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ ก็อ่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะพี่น้อง